สวัสดีครับ กับผมพลทหารภัสกร แก้วตาบรรเจิด ชื่อเล่นชื่อซูก้านะครับ จบจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษาครับ ก่อนที่จะมาเป็นทหารนะครับ ผมได้เป็นครูอัตราจ้างนะครับ อยู่ที่โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะครับ มาแล้ว 2 ปีครับ ทำไมถึงได้มาเป็นทหารครับ ก็เพราะว่าจับสลากได้ใบแดงครับ หลังจากที่ได้ใบแดงมานะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากครับ แต่ว่าพอยื่นเอกสารทำอะไรเสร็จ ลงมาครับ ก็จำที่จอดรถตัวเองไม่ได้เลยครับ ลืมตื่นเต้นไปหมดทุกอย่างเลยครับ ความรู้สึกแรกนะครับ ที่ได้มาเป็นทหารนะครับ หรือมาถึงค่ายทหารวันแรกครับ ก็รู้สึกโดดเดี่ยวครับ เคว้ง ไม่รู้จะคุยกับใครครับ มองไปทางไหนก็ไม่มีคนรู้จักครับ แต่พออยู่ไปนานๆก็เริ่มคุ้นชินครับ ก็เริ่มปรับตัวได้ครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นพลทหารนะครับ น้ำหนักตัวผมอยู่ที่ 93 กิโลกรัมครับ ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ แค่วิ่งขึ้นบันไดผมก็เหนื่อยแล้วนะครับ หายใจก็หอบแล้วนะครับ แต่พอได้รับการฝึกผ่านไปประมาณ 6 สัปดาห์ครับ ก็น้ำหนักก็เหลืออยู่ที่ 86 กิโลกรัมนะครับ ทำให้รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น รู้สึกสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นครับ ตั้งแต่นะครับที่ได้เข้ามาอยู่ในหน่วยฝึกทหารใหม่นะครับ ทางครูฝึกได้มีการสำรวจว่าทหารใหม่คนไหนที่อ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่ได้นะครับ ก็จะให้แยกออกไปเรียนนะครับ เป็นห้องเรียน ส่วนตัวกับผมนั้นได้ถูกรับเลือกมาเป็นตัวแทนสอนเพื่อนๆทหารใหม่ครับ เนื่องจากตัวผมมีประสบการณ์ทางด้านการสอนมาอยู่บ้างนะครับ ก็จะพยายามถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนได้เข้าใจในการใช้ภาษาในการอ่านออกเขียนได้ให้ได้มากที่สุดครับ รู้สึกยินดีนะครับ ที่ได้มาสอนเพื่อนๆให้ได้รู้เรื่องภาษามากขึ้นครับ ให้เพื่อนๆได้อ่านออกเขียนได้ ก็ดีใจที่ได้เห็นเพื่อนตั้งใจในการที่จะอยากศึกษาอยากเรียนรู้ครับ อยากจะฝากถึงนะครับ ทหารผลัดต่อๆไปในอนาคตนะครับ สำหรับคนที่เรียนไม่จบหรือยังศึกษาไม่จบในภาคบังคับนะครับ อย่างเช่น ม.3 ม.6 นะครับ ทางกองทัพบกได้มีการจัดการเรียนการสอนการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น เช่น กศน. ปวช. และ ปวส. ครับ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด กองทัพบกยินดีต้อนรับครับ